สวัสดีครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในงานเกษตร เพื่อนๆที่มีใจรักในต้นไม้มงคล และเพื่อนๆที่มีใจรักในต้นว่านเสน่ห์จันทร์ทุกๆท่านครับ ลุงมหามาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ ลุงมหาก็จะมาชวนเพื่อนๆปลูกผักสวนครัวต้นนี้ครับ ผักบุ้งนั่นเองครับ จะเป็นผักบุ้งนาหรือผักบุ้งแก้วผักบุ้งจีนก็ได้ครับ ลุงมหาก็ จะปลูกในกระมังบ้างในถังน้ำบ้างนะครับ อ่า เอาไว้กิน ก็สามารถเก็บกินได้ตลอดปีครับ วิธีปลูก ก็ง่ายๆเลยครับ อ่าเราก็เพาะซะก่อน เราเพาะในแปลงใน กระถางก็ได้ครับ พอเขาต้นสูงประมาณหนึ่งคืบเราก็ถอนครับ ถอนขึ้นมา ปักชำใน ถังในกระมังที่สามารถขังน้ำได้อย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวผสมกับปุ๋ยขี้วัว เป็นตัวรองพื้นถังนะครับ แล้วก็ปักชำลงไป เราก็จะได้ ผักบุ้ง ไว้กินตลอดปีเลยครับ ถังนี้ลุงมหาก็ตัดมาหลายรอบแล้วครับ สำหรับผักบุ้ง ก็ชื่อว่าเป็นตัวเอกของบ้านอีกตัวหนึ่งเลยล่ะครับ คุณแม่บ้านก็ชอบนำมาทานกับส้มตำนะครับ หรือจะมาทำ ผัด ผักบุ้งไฟแดง ใส่หมูกรอบก็อร่อยครับ แกงส้มผักบุ้ง ก็ไม่น้อยหน้าครับ ที่ลุงมหาชอบที่สุดคือ ผัดพริกแกงครับ ผัดพริกแกงผักบุ้งใส่หมูสามชั้นนี่อร่อยสุดๆแล้วครับ วันนั้นจะทานข้าวได้มาก หรือเราจะลวกจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยครับ กินสดๆก็อร่อย อ่านี่ครับ พอเราปลูกได้ประมาณสิบห้าวันนะครับ อายุประมาณสิบห้าวันก็จะสูงประมาณนี้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบวันแล้วก็ตัดได้ครับ ตัดแล้วก็ตัดสูงขึ้นมาหน่อยประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ เพื่อให้เขาแตก ใหม่ ให้เรานำมา รับประทาน ได้ทั้งปีพอเราตัดแล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า วัน ขึ้นไปนะครับ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันก็สามารถ ตัดมาทำอาหารได้แล้วครับ สำหรับในกระถางนี้ ก็เป็นกระถางใส่เครื่องมือช่างของลุงมหานี่แหละครับ ก็ได้มาจาก ชะอ้อนนะครับ ลูกศิษย์ลุงมหาก็ เลยนำมาใช้ประโยชน์ครับมาปลูกผักบุ้ง กระถางนี้ลุงมหาก็ตัดไปหลายรอบแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าหก วันยังไม่ถึงอาทิตย์ดีก็นี่ครับ เริ่มแตกใหม่แล้วครับ อพออายุได้ประมาณสองอาทิตย์ก็สามารถ นำไปทำอาหารได้ง่ายๆครับ ปลูกง่ายๆลุงเพื่อนๆลอง ทำดูนะครับ ปลูกผักบุ้งกินเองอย่างง่ายๆเลยครับ สามารถเก็บกินได้ตลอดปีพอตัดเขาก็แตกใหม่ครับ ตัดแล้วก็แตกใหม่ลุงมหาปลูกไว้หลายกระถางครับไม่ใช่แค่สองกระบะนี่นะครับไม่ใช่แค่สองกระถางนี้ ปลูกไว้จะได้ทัน รับประทานนะครับไม่งั้นไม่ทันกระบะหนึ่งลุงมหาก็จะตัดได้สองรอบครับตัดทีละครึ่งกระบะถ้าตัดทั้งกระบะนี่ทานไม่หมดครับเอาไว้ตัดวันหลังบ้าง นี่เป็นวิธีปลูกผักบุ้ง ในถังน้ำนะครับ ในกระมังในถังน้ำที่ น้ำไม่รั่วนะครับ สามารถขังน้ำไว้ได้ เราไม่ต้องรดน้ำครับ ไม่ต้องรดน้ำคอยเติมน้ำให้เขาตอนนั้นเอง ก็จะได้ผักบุ้ง ไว้รับประทานอร่อยอร่อย แล้วนะครับ มาปลูกผักบุ้งไว้ทานกันครับ สำหรับคลิปนี้ หากว่าเพื่อนๆชอบใจ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงมหาด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ลุงมหาก็ขออวยพร ให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ลุงมหา สวัสดีครับ